คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกๆวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ปริศนาปกแดงนะครับ ทุกตัวเลขเป็นดังเข็มทิศนำพาชีวิตสู่ความสำเร็จนะครับ ปริศนาปกแดงนะครับคำใบ้นะครับให้มานะครับคำปริศนานะครับ ผีน้อยเป็นผีไม่หลอกใคร เล่นห่วงสองห่วงแต่บอกหนึ่งห่วงนะครับ ปริศนาคำใบ้ ปกแดงนะครับ ให้มานะครับ 05 08 51 52 53 71 72 73 81 83 85 90 91 92 99 นะครับ เลขเด่นตามกำลังวันนะครับ บนล่างนะครับ หลักร้อยให้หลัก 1 หลัก 10 ให้หลัก 8 หลักหน่วยให้หลัก 3 นะครับหวยออกวันพฤหัสนะครับ จับคู่นะครับ 15 17 18 19 83 85 87 89 31 35 36 38 นะครับ 3 ตัวนะครับ ตัวเดียวโดดๆเลยนะครับ 835 835 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับปริศนาปกแดงนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ คนใจรัก คนใจรักนะครับ 3 ตัวงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ 781 184 587 882 อีกรอบนะครับท่านผู้ชม 781 184 587 882 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คนใจรักนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ จงเชื่อที่บุญกำหนด กรรมที่ท่านได้สร้างนะครับแอดชนพลนะครับแอดชนพลนะครับให้มานะครับ หลักร้อยให้หลัก 8 หลัก 10 ให้หลัก 9 หลักหน่วยให้หลัก 2 หลักร้อยให้หลัก 8 หลัก 10 ให้หลัก 9 หลักหน่วยให้หลัก 2 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดชนพลผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ งวดนี้ให้มานะครับ ให้หลัก 5 หลัก 6 หลัก 1 หลัก 3 หลัก 9 ให้หลัก 5 หลัก 6 หลัก 1 หลัก 3 หลัก 9 5 ตัวนี้ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ คู่โต๊ดบนแอดการคู่โต๊ดบนงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม 82 83 84 92 93 94 20 26 27 หลักร้อยให้หลัก 8 หลัก 10 ให้หลัก 9 หลักหน่วยให้หลัก 2 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดการขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ งวดนี้โชคดีมีโชค ทุกทุกท่านทุกทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนกราบสวัสดีครับ